สนับสนุนข่าวหมอลำโดยกาแฟเสดิร์ด สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสานรายการคุยข่าวหมอลำโดยมียหันมือยโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้องมือนี้มาอัปเดตข่าวล่าสุดจากวงหมอลำคณะศิลปินภูไทยคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์หัวหน้าและผู้บริหารวง ศิลปินภูไทยพร้อมกับพระเอกมาร์ควงศิลป์หัวหน้าน้อยได้ออกมาแถลงการชี้แจงเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละพี่น้องบอกว่าของดเข้าชมหน้าเวทีเป็นการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการทางอำเภอคำม่วงไปฟังบางช่วงบางตอนจากไลฟ์สดมือนี้คุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์พร้อมกับหัวหน้ามาร์ควงศิลป์ทีมงานผู้บริหารวงศิลปินภูไทยออกมาแถลงการ ในไลฟ์สดนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
แจ้งพี่แจ้งน้องครับฟังไปพร้อมๆกันตอนนี้ก็คือศิลปินเฮานี่ครับจะเป็นคนรุ่นใหม่กับรุ่นเก่ามาผสมผสานกันพระเอกตะจตุพลก็กลับมานะครับตอนนี้ก็คือกลับมาลำเลืองบักเงาะนะครับพี่น้องนางเอกนี่จะเป็นนางเอกแพรวดาวนะครับที่รับบทเป็นรจนาครับส่วนนางพราวนี่จะรับบทเป็นนางอยู่สวงสวรรค์เนาะเทวเทวดากับพระเอกนุกเกอร์นะครับพี่น้อง พระเอกหลิวอิสระนะครับแล้วมาเป็นพระเอกหลิวภูไทยพระเอกหลิวศิลปินภูไทยครับก็กลับมาครับตอนนี้ก็คือหนุ่มรูปหล่อนะครับสมัยนั้นเนาะครับพี่น้องถ้ามารอชมว่าพระเอกหลิวที่ลำมวลคือเก่าบอ ครับ นี่แหละพี่น้องปองไปเฮาจังล่ำเลืองสังทองเงาะป่าว่าสิเป็นพระเอกบิน นะครับพระเอกหนุ่มผู้พาน นะครับพระเอกนุพงศลันพระเอกโจอี้ พระเอกนุกเกอร์อ่าแฟมบุญมา ครับพี่น้องปองไปนี่แหละครับพระเอกของเฮาอยู่ในเรื่องสังทองเงาะป่าชุดนี้นะครับการันตีว่าล่ำได้จังหวะนะครับจังหวะจะโคนเพราะว่าพ่อเป็นคนติวเองนะครับติวเข้ม กับว่าอะไรเนาะติวให้ได้ทำนองล่ำให้มีหูจักจังหวะบ่ให้ไปทั้งอื่นบ่ให้ไหลนะครับนะครับตามตามตามที่จริงแล้วเฮาก็คิดว่ามันจะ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 เล่นได้นะครับ จะแสดงได้แต่ว่า อ่าบอกพี่บอกน้อง ในวันที่ยี่สิบแปดเนาะ เราไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด ครับ สอดแจ้งปั๊บ ก็สิมีเวียงละมนมีเอซีเนาะ
ครับ
เสริมทัพนะครับสอดแจ้งพนักกันพี่น้องป้องปาย ครับ เมื่อนั้นเป็นมือที่เหมือนจริง นะครับที่พร้อมจะไปหาพี่หาน้องตลกก็สิเต็มรูปแบบ
ครับ
นะครับอีหยังก็สิเต็มรูปแบบในคืนนั้นนะครับก็สิเป็นแบบแสดงจริงเหมือนเราจะออกไปทัวร์หาพี่หาน้องนะครับพี่น้องก็จัง ต้องซื้อบัตรเข้ามาซื้อบัตรเข้ามาชมเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ส่วน นะ หน้างาน
ครับ
นะครับหน้างานงดกันไว้ก่อนนะครับแต่เราแสดงจริงได้ ครับแสดงจริงทางออนไลน์
ครับ
นะครับแสดงให้พี่น้องเบิ่งทางออนไลน์เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นยังก็แสดงอะไรพ่อพี่คือประกาศไปแล้วนะครับอันนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะครับมาขอนะครับเพราะว่าที่ไหนก็ยังไม่ได้เปิด
ครับ
ที่ไหนก็ยังไม่ได้แสดงนะครับเมื่อเช้านี้นะครับทั้งอ่าทั้งอำเภอทั้งผู้ละผู้หลักผู้ใหญ่เบิดอำเภอนี่แหละ
ครับ
กะกะก็ได้ขอลอง อ่าวีรพงษ์ว่าอย่าอย่าเพิ่งเฮ็ดเถาะลูกเอ้ยอย่าเพิ่งเฮ็ดเถาะหน้าครับจังสันจังสี่นะครับกะเขาก็ต้องฟังความอ่าผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ครับพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นกะเกรงใจทางจังหวัดนำนะครับมันอาจจะบ่ดีบ่งามต่อสำหรับอำเภอเฮา
ครับ
นะครับพอวิต้องขอกราบประทานอภัยมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำไว้ในหม่องนี้เต้ว่ากับบ่ได้ผิดหวัง
ครับ
เบิ่งได้คือเก่าเบิ่งได้อยู่ไสครับเบิ่งได้อยู่ทาง อ่าโทรศัพท์ครับที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเรา
ครับ
นะครับที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราพี่น้องต้องซื้อบัตรเขามาชมในลาบัตรที่นี่เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็รอว่าจะไปพบกันทางกรุงเทพมหานครต่อหรือว่าจากไหนก็จะแจ้งกันไปอีกและแบบแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือรอแต่ก็ได้ข่าวดีอยู่หรอกว่าประมาณ
ครับ
ปลายปลายเดือนธันวาก็คงจะ
อ๋อ ครับ
ได้นะครับเราอาจจะเปิดยุ่มงอีกรอบ
ครับ
นะครับเพื่อว่าให้พี่น้องได้มาเบิ่งเต็มที่เต็ม steam
ครับ
นะครับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำกะยาอ่าวานั่นวานี่ให้พ่อพี่นะครับด้วยที่ เรา นะครับ กะคือวานั่นแหละ เพราะว่าเราก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่นำครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขันมาหลายแล้วเพิ่นก็ต้องว่าให้เฮา
ครับ
เนาะอ่ะฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องป้องปายมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่หักศิลปินผู้ไทย